สวัสดีครับมาพบกับช่องในจารุพลด้วย บ้านนี้แล้ววันไม่ใช่เหนือนะ วันนี้เราจะมาขยายบ้านใหม่โอเค ไปดูก่อนว่าขยายยังไงขยายใหม่ ให้กว้างเหมือนบ้านเพื่อน เพราะดูบ้านเพื่อนแล้วก็สวยเหมือนกันนะไม่ได้ว่าอิจฉานะ บอกแล้วว่าอยู่ได้แต่ก็ผมว่ามันเบื่อบ้านผมมันก็ต้องไป ขยายใหม่ ให้เหมือนบ้านเพื่อน นะ ฟาร์มเข้านี่ก็ ไม่รู้จะที่ทำยังไงแล้วนะครับ ขวานเอามาเป่า แววแววแวว ขวานไม่เอา เรามาขยายตรงนี้นะครับผู้ชมขยายตรงนี้ ตรงนี้นะครับที่จำเป็นต้องขยายนะครับโอ้แล้วจะทำยังไงเนี่ยเราชอบ วางไม้ปิดทุกทีเลย ไปเดี๋ยวเรามาขยายกัน ขยายกี่บล็อก เอา ตรงนี้มันก็ต้องขุดออกแล้วนะ บายบาย มาขยายที่อยู่ของหมาใหม่นะครับ หรือจะตาเฮาห้องใหม่นะครับ โอเค ผิดนะครับผิด มันต้อง มาจากด้าน ฟาร์มข้าวต้องไปครึ่งหนึ่งนะครับ ไปฟาร์มข้าว นี่ โอเคบายความเข้า ฟาร์มข้าวจะลากับเราไปแล้วจะลาครึ่งหนึ่งนะ โอเคแค่นี้พอแล้วก็ ตรงนี้ นะ รู้สึกบ้านเรามันจากมันอึดอัดอ่ะมือก็อยู่คนเดียวแต่ว่าไอ้ที่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวคือสุนัขมาเต็มรำอ่ะผู้ชมก็ ดูมาบินมาที่บ้านผมก็ได้ยินเสียงแกะ เสียงวัวเสียงหมูเสียงไก่เสียงหมาเสียงม้า เนี่ยแล้วถ้าผมไม่ อดฟังเสียงนี้ก็ มันหนักใจนะครับ เสียงโม่โม่โม่นะครับ ผมลำบากใจการมานั่งตัดไม้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์ ให้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้ผม ขุดดินกันก่อนนะครับโอเคขุดต่ออุปกรณ์อยู่ทำอุปกรณ์อยู่ วางพื้นกันต่อ ชึบชึบชึบ ดูให้มันกว้างเท่าๆกันนะครับ โอเค ชึบโช ใกล้จะมืดแล้ว ไม่เป็นไรต้องมาทนกลับมาไฟกับไอ้ monster อีกแล้วนะครับ นี่ ชึบชบชึบชึบ มืดแล้วนะครับผู้ชม ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า หนักหนัก โอเค เราได้ตรงนี้แล้ว แต่ที่เราต้องมาจัดการ ดูนะเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์สุนัขกัน สวัสดี สวัสดีน้องหมา ได้เจอกันไหมเมื่อวันก่อนนะ แกจำเราได้ไหมหวัดดี โมโห โมโหน้องหมา โมโห ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับชา ต่อไปก็ขาประตู นี่ไง ได้มาแล้ว นี่เห็นไหม ประตูก็เจอน้องหมา เป็นห้องมาใหม่นะครับ แล้วก็เราก็ปูหลังคาแล้วครับชาไม่ได้นอนเลยครับชา โอเคนะครับผู้ชม โอเคปึ๊บ อีกบล็อกเดียวนี่เสร็จ เป็นห้องใหม่ แล้วก็ตรงนี้มาวางเป็นกระจก นะ ไปดูหน่อยว่ากระจกมีแค่2ก้อน 2ก้อนนี้มันใช้ไม่พอ มี2ทรายนะครับผู้ชม และกระจกก็ไม่เหลือเลย ต้องไปเอามาใหม่นะครับ ต้องไปเก็บอ้อยมาแลกของกับ NPC แต่ว่าวันนี้ เราวัดต่อบ้านให้เสร็จก่อน ไปเอาทรายมาก่อนนะครับผู้ชม โอเค ขุดทรายเสร็จแล้ว ไปที่บ้านกันเลยไม่ โอเค เอามา17 นี้ เอามาเผานะ ได้มาแล้วบ้านหลังใหม่ โอเค โอ้โหแมงมุมแมงมุม อุ้ย โอเค น้องหมาบอกว่าปลอดภัยนะจ๊ะเพื่อนเราเผาต่อไปเรื่อยๆ แต่ที่เราต้องทำคือ นี่ เฮ้ย น้องหมา น้องหมา แกทำน้องหมา ใช่ไหม น้องหมาผมเสียชีวิตไปตัว บ้านนี้ทำให้เป็นบ้านน้องหมาดีกว่า คิดออก แล้วแมงมุม มันเป็นอีหยัง วะ เอ้ยจริงโอเคเอามาแล้ว นี่ ในคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องดิฉันปุนด้วยนะครับ ถ้าผมเล่น Minecraft นะ โอเคไม่พออีก3บล็อกลาก่อนนะครับบาย